สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเทศกาลฮาโลวีนใช่ไหมคะ Spooky เราก็จะมาทำอะไรสนุกๆนะคะ แต่ว่ามันติดช่วงที่สถานการณ์โควิด เราก็ไม่อยากให้ลูกเราไป trick or treat นอกบ้านใช่ไหมคะ วันนี้เราก็เลยจัด scavenger hunt scavenger hunt คืออะไร ก็เราก็จะเอาพวกขนมของหวานไปซ่อนหลังบ้านนะคะ ตามจุดต่างๆ แล้วก็ปล่อยให้เด็กๆได้วิ่งเล่นและค้นหาของหวานพวกนั้นนะคะ แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมทำคุกกี้นะคะ คุกกี้ของเราก็จะน่ากลัวมาก เราจะทำคุกกี้นิ้วมือค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยการคราฟฟักทอง วันนี้วิธีทำฟักทองของเราก็คือ เราจะทำเป็นใครเคยดูหนังเรื่องอิดบ้างคะ นั่นน่ะน่ากลัวใช่ไหม เราก็จะทำโจ๊กเกอร์นะคะ เป็นรูปอิดเลยค่ะ เราตามไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ
Busters. That's why I need to get the ghost. And I'm the ghostbuster. Then because I get a ghost sometimes. Like something weird, and then it will hurt. What do you call ghostbuster? I see one. I'm gonna put it in my bag. Where's the <laughs> candy? Because I need to lock it up for no when this blows out. Okay? Can you open for let's catch it and eat it.
Oh.
Candy.
Oh, when you hunt the candy?
Yeah. It's not work. That's not work. <laughs> Get your candy and eat you, Ghostbuster. Ha! It's under the tree! I'm so jealous.
What?
I'm so jealous. I like candy so much. Yeah. Candy!
Okay, keep going.
Ha! See? Again! To them, Dad.
Nice, good find. What chocolate bar is your favorite? What candy? Is it this one? Smarties?
Yeah, and then the chocolate one.
The chocolate one.
Yeah. Some days I like chocolate and Smarties.
Okay.
That's why it makes me so happy to eat candy.
Mm-hmm.
I'm ready to get more candy. It's a candy. Candy. It's a candy bar. No, it's Smarties again. Yeah, I got it!
ค่ะ วันนี้เจ๊ไฝกับน้องพิกซี่ เราจะมาทำคุกกี้กันนะคะ เราจะผสม ingredient ที่เป็นแห้งก่อนนะคะ แป้งอเนกประสงค์ 3 ถ้วยตวงนะคะ How many now?
Two.
Two. Okay.
<laughs> It looks like snow. It looks like snow, Mom.
Look like snow. Okay.
Yeah. One more.
Ah, how many now?
More. 4.
Three.
3. Like snow. It looks like snow mountain.
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผงฟูนะคะ
Hold on. Hold on.
น้ำตาล1คัพนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะ โอเค เราก็เริ่มผสมนี่ให้ เข้ากันก่อนนะคะ
Can I do it? <laughs>
นี่นะคะ 1 cup of butter.
I won't do it. <laughs>
Here, go ahead.
It smells good.
See?
Hell yeah. Excuse me, Mom. It smells good.
Yeah.
Like a snow. Bunker. Can you hold that?
ค่ะ เมื่อเราได้โดมาแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมานวดเขาแป๊บหนึ่งนะคะ
I love you, Dad. I love you, Mommy, too.
Love you too.
We love you too, honey.
I like Halloween cookies.
ตอนนี้เราก็จะมาทำให้มันเป็น next level นะคะ วันนี้เจ๊ไฝก็จะโชว์ให้พวกเราดูนะคะ เราจะทำเหมือนมีกระดูกอยู่ตรงกลาง แล้วก็เวลาแบบกัดหรือว่าหักอ่ะ มันก็จะเหมือนกระดูกหักใช่ไหมคะเพื่อนๆ เรามาทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ จะใส่ raspberry jam ตรงกลางแบบเป็นเส้นแบบนี้นิดเดียวนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มม้วนเลยนะคะ ตอนนี้เราได้เอาคุกกี้ออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เราจะเอาเข้าไปอบแล้วนะคะ เราเปิดเตาอบที่ 375 ค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ 8-10 นาทีนะคะ ค่ะ เราจะเข้าไปอบกันแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้คุกกี้ของเราออกมาแล้วนะคะ คุกกี้นิ้วมือของเรา แต่ว่ามันก็ยังขาด detail อะไรไปหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มตกแต่งกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลี่ได้ทำไป1อันแล้วนะคะ ลี่ใช้ cocoa powder นะคะ ทำให้ดูแบบว่า โอ๊ย นิ้วมือแบบสกปรกตามร่องของมือต่างๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาใช้ raspberry jam นะคะ ใส่ detail ไปตรงแบบว่าปลายนิ้วนะคะ แบบเหมือนเราตัดนิ้วขาดใช่ไหมคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ลี่ก็ได้ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีแบบว่า cutting board หรือว่าแบบเขียงอะไรพวกนี้ใช่ปะคะ แล้วเอานิ้ว แล้วก็ทำแบบเอา strawberry jam มาตกแต่งแบบนี้ แล้วก็มีมีดด้วยอย่างเงี้ย มันจะยิ่งทำให้ดูน่ากลัวเข้าไปอีกนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้เหมาะสำหรับแบบปาร์ตี้หรือว่าเพื่อนมาที่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบจัดงานฮาโลวีนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เราไปชม Carving Pumpkin กันต่อเลยค่ะ
Oh, I like it.
It is spooky?
Yeah. Yes.
Mmm. Pretty good. Sour. <laughs>
Yummy?
Yeah.
Yeah.
This one.
Okay.
It looked like Daddy's. It looked like a thumb.
It's like a thumb?
Yeah.
Yeah.
Nanny finger, Grandpa finger, Mother finger, Father finger, cat finger, cat scratcher, ambulance finger, dog scratch, more dog scratch.
Take a bite. The jam.
I need to take this off. Okay.
Uh-oh.
Mmm. Mmm. Mmm.
Take a bite.
Can you dip on this?
Yeah.
Yummy. I just bite already.
Yeah.
Yeah. So call me.
สวัสดีครับ
We got
Happy Halloween.
Happy Halloween.
We're going to make a clown.
Yeah.
Yeah, we're going to use the nose
And he got.
and put his red hair.
<laughs>
Okay, so first we're going to start, we're going to clean out the middle, and then we're going to do all the decorations and make it and paint it, make it look like a clown. Okay, you ready?
Yeah.
All right. See all those seeds?
Yeah.
Good job. Good boy. เราตัดข้างล่างจากฟักทองครับ เราสกูปใส่ออกหมดเลยทิ้งครับ เดี๋ยวนี้จะทาสีก่อนครับ จะไปทำ clown เราจะมาเริ่มทาสีครับ ทำตัว clown จากละครเอ็ดครับ เริ่มดีกว่า ครับผมทาสีขาวสองรอบครับ เดี๋ยวรอให้แห้ง เดี๋ยวก็จัดหน้าของคลาวน์ครับ
Soundstripe.
ค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆ จะสนุกสนานไปกับวิดีโอนี้ของพวกเรานะคะ ฮาโลวีนนี้ก็น่ากลัวเหลือเกิน ดูพี่เขามาข้างๆสิคะ น่ากลัวมากเลยนะคะ วันนี้ ลีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เรามาเจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ